จิรากฤตยพงศ์อายุ 45 ปีค่ะ อาชีพปัจจุบันก็คือเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะสำหรับปัญหาที่ตัวเองเจอเนี่ยจริงๆ คือเริ่มจากตอนสาวๆก่อน คือช่วงนั้นเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่แต่นี้ตอนที่ตั้งครรภ์ลูก คุณหมอก็แนะนำเหมือนกันว่าจะต้องทานพวกแคลเซียมอะไรเงี้ยเพื่อบำรุงกระดูก แต่เนื่องจากตัวเองก็ห่วงในเรื่องของการทำงาน แล้วก็แบบคืออาจจะใช้ชีวิตอย่างไม่ค่อยระวังเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้รับประทานแคลเซียมตามที่คุณหมอสั่ง ก็เลยปรากฏว่ามันก็เหมือนส่งผลระยะยาวอะค่ะ คือตอนนี้พออายุย่างเข้า 40 เรารู้เลยว่าเหมือนกระดูกเรามีปัญหา ก็เริ่มจากการที่ตอนนี้เราไปออกกำลังกายนะคะ ชอบไปเต้นแอโรบิก ปรากฏว่ากลับมาแล้วมันเหมือนแบบ มันรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตัว แล้วกระดูกเนี่ย โดยเฉพาะตัวข้อเข่าเนี่ยจะรู้สึกแบบก๊อบแกลบเหมือนมีการเสียดสีตลอดเวลา เวลาเดินใส่ส้นสูงอะไรเงี้ยก็เลยต้องระวังอะค่ะ พอเกิดปัญหาตรงนั้นขึ้นเราก็เลยเริ่มมองว่าเอ๊ะแบบจะทานอาหารเสริมอะไรที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ไหม ก็เริ่มหาข้อมูล พอดีก็เลยมีเพื่อนนะคะแนะนำว่าเอ๊ะให้ลอง UNC Calcium ก่อน เพราะว่าตัว UNC Calcium เนี่ยจะช่วยในเรื่องเพิ่มมวลกระดูก แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือในเรื่องของ Office Syndrome เนื่องจากการเป็นอาจารย์ เราต้องนั่งอยู่กับโต๊ะนานๆ ตรวจงานนักศึกษาอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ค่ะ อันนี้ก็เลยยิ่งทำให้เหมือนกับในเรื่องสุขภาพโดยรวมแย่ลงด้วย พอเรารู้ว่าตัว UNC Calcium เนี่ยช่วยในเรื่องกระดูกและยังช่วยในเรื่อง Office Syndrome ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค จะลองทานตามที่เพื่อนแนะนำด้วยความที่เราก็แบบไม่เคยทานอาหารเสริมมาก่อนเนาะก็รู้สึกว่ายังไงก็ควรต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็เลยลองใช้เวลาหาข้อมูลดูอะค่ะว่าของตัว UNC Calcium เนี่ยเขามีอะไรที่โดดเด่นบ้าง อันนึงที่รู้สึกว่าน่าสนใจเลยเนี่ยคือในเรื่องที่ว่า UNC Calcium เนี่ยทำมาจากปลาทะเลน้ำลึก ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแบบมันก็แปลกดีเนาะแล้วก็ดูมีความเป็นธรรมชาติ ก็เลยลองหาเพิ่มเติมว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าอาหารเสริมที่มาจากปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยข้อดีคืออะไร ก็ค้นพบว่าข้อดีอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือในเรื่องของการดูดซึมเนี่ยเขาบอกว่ามันดีที่สุด รู้สึกมั่นใจก็โอเค ก็เลยสนใจที่จะลองรับประทานดูค่ะ ปรากฏว่าพอทานแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับร่างกายมันดีขึ้นนะคะนอนหลับสบายขึ้น แล้วก็พวกอาการปวดคอปวดไหล่ที่เป็นของ Office Syndrome เนี่ยก็ดีขึ้น แต่เพื่อนก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเรายังชอบเต้นแอโรบิกออกกำลังเนี่ยก็ควรจะทานตัว UNC Projoin ด้วย ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องน้ำเลี้ยงข้อเข่า ก็เลยทดลองทานตัวนี้เพิ่มเข้าไป แล้วมันก็เลยทำให้ช่วยในเรื่องของว่าตอนนี้ข้อเข่าอะค่ะรู้สึกว่าอาการเสียดสีไอ้แป๊บๆที่มันเคยเป็นเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยดีขึ้นมากเลยค่ะทำให้รู้สึกเหมือนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น แล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับมาใส่ส้นสูงอะไรพวกนี้แล้วค่ะ พอลองรับประทานแล้วดีเนี่ยเดี๋ยวนี้คือก็มีเพื่อนๆมาถามเหมือนกันนะคะ ว่าช่วงนี้มีการดูแลสุขภาพอะไรยังไงบ้าง ก็เลยบอกต่อกับเพื่อนๆนะคะว่าอยากจะให้ลองทาน UNC Calcium แล้วก็ตัว Projoin นี้ดู เพราะว่าเราใช้เองอะแล้วเรารู้สึกว่าได้ผลจริงๆ ตอนนี้ก็เลยอยากบอกต่อกับทุกท่านนะคะว่าถ้าใครนะที่รู้สึกว่าอยากจะดูแลร่างกายแล้วก็ห่วงในเรื่องกระดูกอะไรพวกนี้ค่ะ ให้ลองรับประทาน UNC Projoin กับ UNC Calcium ดูค่ะ